สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด เดือนสิบปี หกหก ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มาเปิดขายชุดดักนกกวัก ดักนกอีลุ่ม ครืนหลัก ดักไก่ป่าครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา เปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมเนี่ย สำหรับท่านที่ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวักนะฮะ สินค้าก็มีพร้อมจัดส่งเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม ชุดพร้อมดักเก้าร้อยห้าสิบบาทฟรีจัดส่งด่วน เนี่ยเป็นคืน คืนแขวนครับผมชุดดักนกกวักเป็นคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง แบบหมุนได้พร้อมลังเก็บสาย พี อี ห่วงทองเหลือง แถมกระดิ่งแถมสายสอมสามเซน เนี่ยพร้อมด้วยหุ่นย่างนกกวัก ลำโพง พร้อมด้วย เม่มเสียงครับผมส่วนเม่มเสียงนี่ใส่ให้เลยเด้อครับผม อ่ะสำหรับท่านใดที่ ตามหาอุปกรณ์ดักนกกวักดักนกอีลุ่มหรือว่าคืนลักดักไก่ป่า ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้กับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะฮะรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน นะครับ รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับที่ทางค่ายเซียนครืนมุสลิมนำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมเป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะฮะ ก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสำหรับท่านใดที่ อยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะทักเฟซทักไลน์เข้ามาใต้วิดีโอนี้กับผมหรือว่า สิโทรเข้ามาแจ้งที่อยู่หรือว่ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ นะฮะอรรถพลค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ อ่ะ สำหรับท่านใดที่เบิ่งที่เขาชมอยู่ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้กับผมกับเป็นคลิปวิดีโอที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์เน้นการเปิดขายตามวันที่ ก็นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ